สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง Frankenstein ของอาจารย์อิโต้จุนจิ ที่ดัดแปลงมาจากนิยายของแมรี่เชลลี่นักเขียนชาวอังกฤษในชื่อเดียวกัน เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ไปรับชมกันเลยครับ เรื่องราวนี้ได้เริ่มต้นจากชายคนหนึ่ง ชายที่ค้นพบอะไรบางอย่างที่น่าทึ่ง เขากล่าวด้วยความภูมิใจ สักวันเขาจะเป็นพระเจ้า ตัดมาที่ขั้วโลกเหนือ กัปตันได้เข้ามาพูดคุยกับชายที่ชื่อโรเบิร์ต โดยตัวของโรเบิร์ตนั้น เขาตั้งใจที่จะมาเข้าร่วมการเดินทางครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะเดินทางเพื่อหาสิ่งใหม่ๆ แต่เพราะอะไรหลายๆอย่างจึงทำให้เขาค่อนข้างที่จะลำบากในการเดินทาง แต่สุดท้าย เขาก็ได้เดินทางสมใจดังปรารถนา ทั้งเขาและกัปตันได้พูดคุยเกี่ยวกับพื้นแผ่นดินที่อยู่อีกฟากของน้ำแข็ง ว่าพื้นแผ่นดินนั่นมีอยู่จริง เป็นพื้นแผ่นดินที่สวยงามราวกับสวรรค์ แต่ก็มีคนอีกไม่น้อยที่เชื่อว่าพื้นแผ่นดินนั่นไม่มีอยู่จริง ในขณะเดียวกัน ลูกเรือก็ได้ไปสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง มันคือเลื่อน ในสภาพอากาศที่โหดร้ายแบบนี้ทำไมถึงมีเลื่อนอยู่ได้ และที่เลื่อนนั่นก็มีคนนั่งอยู่ แต่เป็นคนที่ตัวใหญ่มาก สูงราว8 ฟุตได้ แทบจะไม่เชื่อในสายตาที่เห็น วันต่อมาได้ไปพบกับชายคนหนึ่งที่มากับเลื่อน แต่เป็นเลื่อนคนละคันกับเมื่อวาน ชายคนนี้ลอยมากับแผ่นน้ำแข็งจนมาถึงที่นี่ คนบนเรือใจดีให้ความช่วยเหลือ พอชายคนนั้นถามว่าเรือจะไปทางไหน โรเบิร์ตก็ตอบไปว่าจะไปทางเหนือ เขาจึงตัดสินใจที่จะขึ้นเรือไปด้วย หลังจากที่เขาขึ้นเรือมา เขาก็ได้พูดคุยกับโรเบิร์ต ในตอนที่เขาสะดุ้งขึ้นมานั้น เขายืนยันกับโรเบิร์ตว่าจะไปทางเหนือใช่หรือไม่ โรเบิร์ตก็ตอบว่าใช่ พอโรเบิร์ตถามถึงเหตุผล เขาก็ตอบเพียงแค่ว่า ถ้าไม่ไปทางนั้น เขาก็คงขอตายอยู่ที่นี่ นั่นเป็นเพราะเขาต้องการไล่ล่า ตามตัวเจ้าปีศาจตัวนั้น พอโรเบิร์ตที่ได้ยินดังนั้น เขาก็บอกไปว่าเคยเจอคนตัวใหญ่ที่ใช้เลื่อนเดินทาง น่าจะคนที่ชายคนนี้ตามหาหรือเปล่า ซึ่งเขาก็ดูเหมือนจะตกใจมากที่โรเบิร์ตรู้เรื่อง แต่โรเบิร์ตก็ไม่ได้ซักไซ้ถามอะไรให้มันมากความ แต่ก็ได้ถามชื่อจากชายคนนี้ ซึ่งเขาก็ได้บอกว่า เขาชื่อวิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ หลังจากนั้นวิกเตอร์ก็มายืนส่องกล้องดูเพื่อจะได้เห็นคนที่เขาตามหา โรเบิร์ตที่บอกว่าอย่าฝืน ก็ได้พาเขาลงไปพักผ่อนข้างล่าง โรเบิร์ตนั้นบอกว่าการที่เขาได้มาเจอกับวิกเตอร์ในสถานที่แบบนี้นับว่าเป็นการพบเจอแห่งโชคชะตาที่อัศจรรย์ และการที่เขาออกสำรวจครั้งนี้ ก็เพื่อไขปริศนาเกี่ยวกับพลังแม่เหล็ก ที่จะพามนุษยชาติก้าวหน้า แม้จะต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพันก็ตาม พอวิกเตอร์ได้ยินแบบนั้น เขาถึงกับลุกขึ้นมาเพื่อเตือนโรเบิร์ต เพราะสิ่งที่โรเบิร์ตจะทำมันไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่เขาเคยทำไว้เมื่อก่อนเลย มันคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ที่ทำให้เขาต้องสูญเสียทุกอย่าง ทั้งชีวิตและครอบครัว วิกเตอร์จึงได้เล่าเรื่องราวของเขาให้โรเบิร์ตฟัง เรื่องราวในอดีตอันน่ารังเกียจของเขา ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ชีวิตในวัยเด็กของวิกเตอร์นั้นเต็มไปด้วยความสุข มีอิสระ มีทุกอย่างเติมเต็มให้กับเขา ครอบครัวที่อบอุ่นที่คอยดูแล วันหนึ่ง แม่ของเขารับเด็กกำพร้านามว่าเอลิซาเบธมาเลี้ยง นั่นทำให้วิกเตอร์มีเพื่อนที่รู้ใจอยู่ข้างกาย เขารักเธอและเอ็นดูเธอมากมาย นอกจากนี้ วิกเตอร์ยังมีเฮนรี่เพื่อนรักของเขาอีกคนด้วย วิกเตอร์นั้นมีความสนใจในเรื่องวิทยาศาสตร์ การที่ได้ไปอ่านหนังสือในห้องใต้ดินนั้น คงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาสนใจเรื่องเหล่านี้ หลังจากนั้นเขาก็จินตนาการถึงสิ่งที่อยู่ในหัวของเขา ว่ามันต้องเป็นรูปร่างแบบนั้นแบบนี้ เป็นภาพของผลลัพธ์อันมหัศจรรย์ที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้น และทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ในตอนที่เขาอายุ16 ปี เพราะในดินเนอร์ของคืนวันหนึ่ง แขกที่มาที่บ้านของเขานั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ และพ่อของเขาเห็นว่าตัวของเขานั้นสนใจในเรื่องแปรธาตุที่เหลวไหล พ่อของเขาเลยให้นักวิทยาศาสตร์คนนั้นบรรยายถึงทฤษฎีไฟฟ้าในตัวของสิ่งมีชีวิต และไม่รู้ว่าฟังไปมาเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้วิกเตอร์ตัดใจเลิกเพ้อฝันถึงความเป็นไปได้ที่เหลวไหลของเขาแล้ว จากนั้นเขาก็ได้ไปเรียนต่อมหาลัยที่เยอรมัน แต่เฮนรี่เพื่อนรักของเขาไม่ได้ไปด้วย เพราะพ่อแม่ไม่อนุญาต ในตอนนี้ก็ได้ทราบว่าแม่ของวิกเตอร์นั้นป่วยหนัก ซึ่งก็ได้จัสตินคนรับใช้คนใหม่ของเขาและเอลิซาเบธดูแล ในตอนที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น จัสตินก็รีบวิ่งเข้ามาบอกวิกเตอร์ว่าตอนนี้อาการของแม่เขาทรุดลงอีกแล้ว พอกลับไปถึงที่บ้าน ทุกคนต่างอยู่ในสภาพที่หวาดหวั่นถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนั้น ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ช่วงเวลาของแม่ของวิกเตอร์ได้มาถึงแล้ว เธอจะได้สั่งเสียกับทุกคนในบ้าน และในเวลาต่อมา เธอก็ได้ตายจากไป วิกเตอร์จึงใช้ชีวิตต่อจากนั้น โดยการเดินทางไปที่เยอรมันตามลำพังเพื่อเรียนต่อ ในชั้นเรียน การที่เขาได้พบกับศาสตราจารย์วอลแมน มันทำให้ความคิดที่เขาเคยทิ้งไป หยิบกลับมันขึ้นมาอีกครั้ง เพราะศาสตราจารย์วอลแมนนั้นได้อธิบายถึงความสำเร็จของนักเคมีในอดีต ที่พยายามค้นคว้าถึงสิ่งใหม่ๆ และเพราะมีพวกเขาเหล่านั้น นักเคมีในวันนี้จึงมีความรู้ได้ และทำให้วิกเตอร์ได้ไปพูดคุยกับอาจารย์ของเขา เขาเล่าถึงความฝันของเขาให้อาจารย์ของเขาฟัง นั่นทำให้ศาสตราจารย์วอลแมนพร้อมจะสนับสนุนเขาเต็มที่ หลังจากนั้นวิกเตอร์เริ่มทะเยอทะยานที่จะศึกษาอย่างลึกซึ้ง ถึงสิ่งที่เขาตามหามาตลอด และนั่น ก็เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่นำพาเขาไปสู่ความพินาศ วิกเตอร์เรียนอย่างหนักหน่วง จนได้อยู่ในอันดับต้นๆของนักศึกษา และถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้น วิกเตอร์ก็ยังรู้สึกว่าแค่นี้มันยังไม่พอที่จะทำให้ความฝันของเขานั้นเป็นจริง เขาจึงวิจัยด้วยตัวเอง และที่ที่สามารถทำแบบนั้นได้สำหรับเขา ก็คือ สุสาน ในทุกๆคืน วิกเตอร์จะไปเปิดดูโลงศพ เพื่อศึกษาการเน่าเปื่อยของศพ จนในที่สุดเขาก็ค้นพบและพบว่ามันง่ายมาก เขาหัวเราะลั่น พร้อมกล่าวอย่างดีอกดีใจว่า ในตอนนี้เขามีอำนาจเทียบเท่ากับพระเจ้าแล้ว วิกเตอร์ได้ขอร้องผู้ดูแลที่พัก ให้เขาสามารถย้ายไปอยู่ในห้องในสุดชั้นบน ซึ่งเป็นห้องที่ทำเลไม่ดี และแสงเข้าไม่ถึง แต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อการวิจัยของเขา วิกเตอร์ได้เข้าไปคุยกับอาจารย์ของเขา ถึงทฤษฎีไฟฟ้าในตัวสัตว์ ถึงแม้ว่าอาจารย์ของเขาจะบอกว่า มันจะเป็นทฤษฎีที่อาจจะถูกลบหายไปในไม่ช้า แต่วิกเตอร์ก็ยังเชื่อว่า มันสามารถเอามาต่อยอดได้ ในคืนวันหนึ่ง สัปเหร่อได้ยินเสียงมาจากห้องเก็บศพ และถึงแม้จะกลัว แต่ก็เพื่อยืนยันในเสียงที่ได้ยิน เลยเดินเข้าไป และก็ได้ไปเจอกับวิกเตอร์ ที่เดินขึ้นมาจากข้างล่าง ในสภาพที่เปื้อนเลือดทั้งตัว เขาคิดว่าวิกเตอร์คือผีดูดเลือด เลยตกใจจนล้มไป และวิกเตอร์ ก็ได้หนีไปพร้อมกับถุงบางอย่าง พอมีคนมาดูที่โลงศพ ก็พบว่าโลงหลายโลงโดยเฉพาะโลงที่มาใหม่นั้น อวัยวะบางส่วนของศพนั้นถูกตัดออกไป นั่นหมายความว่าสิ่งที่วิกเตอร์ขโมยไปนั้น มันคือซากศพจากศพหลายๆศพ วิกเตอร์ที่อยู่กับซากศพนั้น ได้บันทึกการวิจัยของตัวเอง พร้อมทำการทดลองอย่างบ้าคลั่ง เขาลองแล้วลองอีก ผิดพลาดอีกกี่ครั้ง เขาก็ไม่เคยย่อท้อ จนในวันหนึ่ง วันที่ฝนตกหนักฟ้าร้อง สิ่งที่เขาจะให้มันเกิดขึ้น ก็กลายเป็นจริงเข้าทุกทีแล้ว มันก็เสร็จสมบูรณ์ แม้จะไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือต้นแบบผลงาน หรือผลงานที่สมบูรณ์แบบกันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว ที่จะให้กำเนิดมนุษย์ จากซากศพ วิกเตอร์ดำเนินขั้นตอนตามที่เขาได้วางแผนไว้ จนในที่สุด มันก็เกิดขึ้น มนุษย์ร่างยักษ์ ตัวสูง 8 ฟุต เริ่มขยับร่างกาย จนผ้าที่ห่อหุ้มเอาไว้นั้นเริ่มหลุดออกมา มนุษย์คนแรกที่เกิดจากซากศพ เริ่มเข้าหาวิกเตอร์ ราวกับสัตว์ประหลาดที่ถือกำเนิดจากนรก จากนั้นวิกเตอร์ก็รู้สึกตัว และพบว่าเฮนรี่อยู่กับเขา เฮนรี่นั้นบอกว่าเขานอนอยู่ตรงหน้าทางเข้าในสภาพที่เปียกฝน เขาเลยพามาที่ห้อง และวิกเตอร์นั้นก็หลับมา1 วันเต็ม ที่เฮนรี่มาอยู่ที่นี่ได้ ก็เพราะว่าพ่อของเขาอนุญาตให้เขามาเรียนได้แล้ว วิกเตอร์ที่ยังฟื้นไม่เต็มที่ ก็ได้ถามเฮนรี่ไปว่าเห็นอะไรในห้องของเขาหรือเปล่า เฮนรี่ก็ตอบเพียงแค่ว่าเห็นอุปกรณ์ทดลองและเลือดเท่านั้น นั่นทำให้วิกเตอร์คิดว่าสัตว์ประหลาดที่เขาสร้างขึ้นนั้นได้หนีไปแล้ว จากนั้นเขาก็หมดสติไปอีกครั้ง และนอนซมเป็นเวลากว่าครึ่งปี เฮนรี่ที่เรียนอยู่ก็คอยดูแลวิกเตอร์อย่างใกล้ชิดด้วยทำให้วิกเตอร์ค่อยๆดีขึ้นทีละนิด จนเฮนรี่อยากให้วิกเตอร์ติดต่อกลับไปที่บ้านบ้าง เพราะคนที่นั่นเป็นห่วง วิกเตอร์เลยอ่านจดหมายของอลิซาเบธ เนื้อหาใจความก็คือ อลิซาเบธเป็นห่วงเขามาก อยากจะไปดูแลแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะมีภาระที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีเรื่องของน้องชายของเขาอย่างวิลเลียมกับพ่อของเขาอีกด้วย นั่นเลยทำให้วิกเตอร์เริ่มกลับมาร่าเริงอีกครั้ง วิกเตอร์เลิกสนใจที่จะศึกษาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ เปลี่ยนมาเป็นศึกษาภาษาศาสตร์เช่นเดียวกับเฮนรี่แทน เพื่อหลีกหนีจากฝันร้าย จนเวลาผ่านไป1 ปีครึ่ง ทางด้านของอลิซาเบธนั้น ก็เล่นกับวิลเลียมอย่างสนุกสนาน จนวิลเลียมขอดูจี้ห้อยคอ และก็ชิ่งหนีไป เขาแอบอลิซาเบธเพื่อดูจี้ห้อยคอ ในตอนนั้น วิลเลียมที่กำลังมองจี้อยู่ ก็เงยหน้าขึ้นเพราะเหมือนมีคนมาหา และคนคนนั้นก็คือ เช้าวันหนึ่ง วิกเตอร์ได้รับจดหมายจากพ่อของเขา มันคือข่าวร้าย นั่นคือวิลเลียม น้องชายของเขานั้นเสียชีวิตแล้ว พอได้รู้ข่าวแบบนี้ วิกเตอร์จึงไม่รอช้า รีบกลับบ้านเกิดของตัวเองเพื่อไปหาครอบครัว ทางด้านของอลิซาเบธนั้น ก็ได้แต่โทษตัวเองที่คลาดสายตาจากวิลเลียมไป เรื่องจึงกลายเป็นแบบนี้ ทางด้านตำรวจที่ได้หลักฐานจากแม่บ้านคนหนึ่งว่า มีจี้ห้อยคอของวิลเลียมอยู่ในเสื้อผ้าของจัสติน จัสตินเลยถูกจับกุมไปดำเนินคดี ทั้งที่หลักฐานนั้นเบาบาง ทางด้านวิกเตอร์ที่กำลังเดินทาง ก็ได้บอกรถม้าให้หยุดก่อน ซึ่งที่ที่เขาหยุดนั้นก็คือจุดเกิดเหตุ จุดที่วิลเลียมตาย ในตอนที่วิกเตอร์ไปดูจุดเกิดเหตุ เขาก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทันใดนั้น ฟ้าได้ผ่าลงมา แสงจากฟ้าผ่าทำให้เห็นชายรูปร่างยักษ์ หน้าตาสุดสยอง วิกเตอร์รู้ได้ทันทีเลยว่านั่นต้องเป็นสัตว์ประหลาดที่เขาสร้างขึ้นแน่ๆ มันยังมีชีวิตอยู่ พอมันรู้ว่าวิกเตอร์เห็น มันก็ได้หนีไป วิกเตอร์กลับมาถึงที่บ้าน ถึงที่บ้านจะบอกว่าจัสตินคือคนร้าย เขาก็ไม่เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้น เพราะมันต้องเป็นฝีมือของสัตว์ประหลาดที่เขาสร้างขึ้น อย่างไม่ต้องสงสัย เพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของจัสติน วิกเตอร์ควรที่จะบอกความจริงกับครอบครัวว่าเขาสร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมา และมันได้ไปฆ่าวิลเลียม แล้วจะมีใครไปเชื่อเขาล่ะ ในวันไต่สวน แม้จัสตินจะให้การยังไง วิกเตอร์และครอบครัวจะช่วยเหลือสุดความสามารถแค่ไหน แต่หลักฐานที่จี้ห้อยคออยู่ในเสื้อผ้าของจัสติน ก็ยังคงเป็นหลักฐานสำคัญที่สลัดไม่หลุด สุดท้าย จัสตินก็ถูกตัดสินประหารชีวิต จัสตินที่รับรู้ว่าทางครอบครัวยังคงมั่นใจในตัวเธอ นั่นก็ทำให้เธอรู้สึกไม่เสียใจ และน้อมรับชะตากรรมของตัวเอง พอวันประหารมาถึง ทุกคนต่างเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะวิกเตอร์ เขาได้แต่โทษตัวเองว่าทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของเขาเอง พอรู้ตัวอีกที เขาก็ได้เดินมาขอบเหวแล้ว ในจังหวะที่ลมพัดแรง ก็รู้สึกว่ามีคนมาหา และคนที่มาปรากฏตัวต่อหน้าเขา ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล สัตว์ประหลาดตัวนั้นพูดต่อหน้าวิกเตอร์ได้ และบอกให้วิกเตอร์ไม่ให้ขัดขืน ถึงวิกเตอร์จะพยายามสู้ยังไง แต่ด้วยขนาดร่างกายที่ต่างกันมากมาย วิกเตอร์เลยทำอะไรไม่ได้ นอกจากตามไปที่กระท่อมบนภูเขา เพื่อฟังเรื่องราวของสัตว์ประหลาดตัวนี้ สัตว์ประหลาดที่เขาสร้างขึ้น พอมาถึงกระท่อม วิกเตอร์ก็ได้แต่มองดูสัตว์ประหลาดของเขา กินหมีตัวใหญ่อย่างสบายๆ และแสดงให้เห็นว่าสัตว์ประหลาดของเขานั้น ไม่ได้มีดีแค่ตัวใหญ่ และมันก็ได้เล่าเรื่องราวของตัวเอง นับตั้งแต่มันจำความได้ มันก็ได้ออกเดินทางอย่างไร้จุดหมาย ออกหาของกินตามป่าตามเขา จนเริ่มไปหาที่บ้านคน แน่นอนว่าเจอแบบนี้ใครจะต้อนรับ ชาวบ้านที่ได้เห็นต่างเกลียดชัง ไล่ล่า ทำร้ายอย่างไร้ปราณี จนมันได้หลบไปในเพิงหลังบ้าน และได้ไปเจอกับครอบครัวหนึ่งที่อยู่อีกฟาก ซึ่งประกอบไปด้วยคนพ่อเดลาเซ่ ลูกชายเฟลิกซ์ และน้องสาวอากาธา แม้ทั้งสามคนจะใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข แต่ก็คอยดูแลกันไม่ห่าง นั่นทำให้มันที่เห็นทั้งสามคนรู้สึกได้ถึงความอ่อนโยนของมนุษย์ เลยช่วยหาฟืนและกวาดหิมะให้ โดยไม่ให้จับได้ทำให้ทั้งสามคนนั้นคิดว่าเป็นฝีมือของภูต จนมาวันหนึ่ง มีสาวคนหนึ่งมาหาทั้งสามคน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนรักของเฟลิกซ์ และดูจะเป็นคนต่างเชื้อชาติต่างภาษา เฟลิกซ์เลยสอนภาษาให้เธอทุกคืน โดยที่ตัวมันนั้นก็เรียนรู้ไปด้วย จนในที่สุด มันก็ได้เข้าใจภาษา และด้วยความพิเศษอะไรบางอย่าง มันเรียนรู้ได้ไวกว่าคนปกติ จนเกิดคำถามหนึ่งขึ้นในหัวของมันคือสำหรับมนุษย์แล้ว มันคือตัวอะไรกันแน่ เพื่อที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดลาเซ่ เพราะมันรู้สึกรักพวกเขามาก เลยเข้าไปหาเดลาเซ่ที่ตาบอดอยู่ มันได้เล่าเรื่องราวของมันให้เดลาเซ่ฟัง เดลาเซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสงสารและอยากจะช่วย มันที่ได้ยินก็ปลื้มปิติในเมตตานั่น แต่ทันใดนั้น ลูกๆของพวกเขาก็กลับมาถึงบ้านพอดี ฟิลิกซ์ที่เห็นภาพแบบนั้นก็เข้าใจว่ามันจะมาทำร้ายพ่อของเขา เลยโจมตีใส่แบบไม่ลังเล สัตว์ประหลาดที่โดนทำร้ายก็ได้วิ่งหนีไป มันเสียใจ ร้องไห้อย่างหนัก และเวทนาถึงชะตากรรมของตัวเอง และพอนึกดีๆ ในเสื้อผ้าที่มันใส่มาตลอด มันมีบันทึกของวิกเตอร์อยู่ มันได้อ่านบันทึกและรู้เรื่องราวทั้งหมด มันเลยออกเดินทางตามหาผู้สร้างของมัน ที่ชื่อวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์จนไปถึงดินแดนสวิส บ้านเกิดของวิกเตอร์นั่นเอง และได้เห็นครอบครัวของวิกเตอร์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มันเลยโมโห แต่อาศัยจังหวะที่วิลเลียมแยกตัวออกมา แล้วสังหารเขาอย่างทารุณ และนำจี้ห้อยคอที่ตกอยู่ไป ต่อมาก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนหลับอยู่ในโรงนา มันเลยเอาจี้ใส่ในกระเป๋าเสื้อของผู้หญิงคนนั้น เพราะมันเชื่อว่าต่อให้มันฆ่าวิลเลียม แต่ถ้าทำแบบนี้ก็จะโยนความผิดให้ผู้หญิงคนนี้ได้ และมันช่างบังเอิญยิ่งกว่าบังเอิญ เพราะผู้หญิงที่มันใส่จี้ในกระเป๋า คือจัสติน คนรับใช้ของครอบครัววิกเตอร์นั่นเอง จิ๊กซอว์เริ่มต่อเป็นภาพอย่างชัดเจน วิกเตอร์เข้าใจทุกอย่าง และสิ่งที่สัตว์ประหลาดตัวนี้ขอร้องวิกเตอร์ ในฐานะเป็นผู้ที่สร้างมันก็คือ ให้สร้างสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับมัน แต่เป็นผู้หญิง เพราะสัตว์ประหลาดตัวนี้นั้นเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย เหงามาตลอด เพื่อที่จะปลดพันธนาการออกจากความเหงานี้ จึงต้องทำแบบนั้นเท่านั้น และถ้าทำได้มันจะไปที่อื่น และจะไม่มายุ่งกับมนุษย์อีก แน่นอนว่าวิกเตอร์ปฏิเสธ เพราะไม่อยากสร้างปัญหาอีกแล้ว แต่มันก็ขอร้องแกมขู่วิกเตอร์ด้วย ว่าถ้าไม่สร้างให้มัน มันก็จะไปพรากสิ่งสำคัญของวิกเตอร์ไปอีก วิกเตอร์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงรู้สึกเห็นใจ แต่วิกเตอร์ก็ตอบตกลงไป เพื่อที่จะให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุด พอกลับมาถึงที่บ้าน วิกเตอร์ก็วางแผนไปต่างๆนานา ว่าจะสร้างยังไง สร้างที่ไหน ถึงจะไม่มีใครรู้ ต่อมาพ่อของวิกเตอร์ก็เรียกไปคุย เพราะมีช่วงหนึ่งที่วิกเตอร์ไม่ได้ติดต่อกลับไป เพราะหมกมุ่นกับการทดลอง พ่อเลยสงสัยว่าวิกเตอร์นั้นแอบปกปิดอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่วิกเตอร์ก็ตอบปัดไป พ่อของเขาก็เข้าใจ และอยากให้เขาแต่งงานกับอลิซาเบธ หลังจากที่ช่วงเวลาอันแสนโศกนี้ผ่านไป วิกเตอร์ก็ตอบตกลง แต่ก่อนหน้านั้น เขาต้องสะสางเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเป็นคนเริ่ม เขาบอกลาอลิซาเบธอีกครั้ง เพื่อที่จะเดินทางไปที่อังกฤษ ในตอนนั้นเองเฮนรี่ก็ได้มาหาเขาอีกครั้งเพราะพ่อของวิกเตอร์ขอร้องให้มา นั่นทำให้การที่วิกเตอร์มีเฮนรี่ร่วมเดินทางไปด้วยแผนที่เขาวางไว้เลยต้องมีการปรับเปลี่ยน ในดินเนอร์ของคืนหนึ่ง วิกเตอร์ขอร้องให้เฮนรี่เดินทางไปก่อน และเขาจะตามไปทีหลัง โดยอ้างว่าจะขออยู่กับตัวเองสักพักเฮนรี่เลยตอบตกลง จากนั้น วิกเตอร์ก็ดำเนินตามแผนที่ตัวเองวางไว้ หาสถานที่ ที่ใกล้กับสุสาน จนเขาหาเจอในที่สุด โดยในตอนนั้นก็ได้มีงานฝังศพโดยศพนั้นเป็นหญิงสาว4คนที่ตายพร้อมกันเพราะดินถล่มทับ วิกเตอร์เลยเล็งศพของพวกเธอมาทำเป็นสัตว์ประหลาดเพศหญิงเขาได้ไปขุดศพของพวกเธอ4คนมาที่กระท่อมหลังหนึ่งใกล้ๆ และเริ่มทำตามขั้นตอนเหมือนครั้งนั้นอย่างเป๊ะๆพร้อมกล่าวขออภัยซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น และเมื่อรู้สึกเหนื่อย เขาเลยนอนพัก จากนั้นเขาก็ฝันเห็นจัสตินที่กำลังเข้าเครื่องประหารกิโยติน วิกเตอร์สารภาพทุกอย่างต่อหน้าจัสตินแต่จัสตินก็ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจ พูดเหมือนตอนก่อนถูกประหารว่าอยากให้วิกเตอร์และครอบครัวมีความสุข จากนั้น เธอก็ถูกประหาร จนทำให้วิกเตอร์สะดุ้งตื่น และพอเขาตื่นขึ้น เขาก็พบว่าเฮนรี่มาหาเขา วิกเตอร์ตกใจที่เฮนรี่มาเจอเขาในสภาพแบบนี้ เฮนรี่นั้นไม่ได้ไปอังกฤษตามที่ตกลงกันไว้เพราะเขารู้สึกว่าวิกเตอร์นั้นทำตัวแปลกๆและแอบตามมาและเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว วิกเตอร์เลยไม่ปกปิด และเล่าทุกอย่างให้เฮนรี่ฟัง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเฮนรี่ที่ได้ฟังก็แทบจะไม่เชื่อแต่พอได้ยินอะไรแบบนี้ก็ต้องเชื่อสถานเดียว และสิ่งที่เฮนรี่พูดกับวิกเตอร์ก็คือเขาตั้งใจที่จะช่วยวิกเตอร์ให้พ้นจากความทรมานนี้โดยการสร้างสัตว์ประหลาดตัวที่สอง ให้เสร็จตามที่ตกลงกับสัตว์ประหลาดตัวแรกของเขา วิกเตอร์ตกใจมากที่เพื่อนของเขาตอบแบบนี้ออกมาแต่มันก็ไม่มีทางเลือก นั่นทำให้เฮนรี่กลายเป็นผู้ช่วยวิกเตอร์ไป ทั้งสองพยายามอยู่นาน ในการตามหาศพที่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ และในคืนหนึ่ง สัตว์ประหลาดตัวนั้น มันก็ได้มาหาทั้งสองคน และได้นำส่วนหัวของผู้หญิงมาให้ ราวกับรู้ว่าทั้งสองคนต้องการส่วนไหนของร่างกายแต่พอวิกเตอร์จะไปหยิบส่วนหัวมาประกอบเขาถึงกับต้องตกใจ เพราะหัวของผู้หญิงคนนั้นคือหัวของจัสติน ที่ถูกตัดโดยกิโยติน วิกเตอร์นั้นโกรธมากที่เจ้านั่นทำแบบนั้นกับเขาแต่เฮนรี่ก็บอกให้เขาใจเย็นและรบเร้าให้วิกเตอร์ยอมเอาหัวของจัสตินมาประกอบถึงจะยังลังเลอยู่นานแต่ต่อมาวิกเตอร์ก็ตัดสินใจได้ว่าเขาจะทำ มาถึงขั้นนี้แล้วเลี้ยวกลับไม่ได้อีกต่อไปและทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันสร้างจัสตินคนใหม่ขึ้นมา และเมื่อเธอเริ่มลืมตาขึ้นจากกระแสไฟฟ้าที่เข้าสู่ร่างกาย วิกเตอร์ก็กรอกข้อมูลลงไปถึงอุปนิสัยของจัสตินคนเก่าเพื่อให้สัตว์ประหลาดตัวนี้มีจิตใจที่อ่อนโยน แต่ตอนที่เขากำลังถอดผ้าพันแผลออก จัสตินคนใหม่ก็ใช้กรรไกรทำร้ายวิกเตอร์ และร้องลั่นออกมาราวกับสัตว์ประหลาดจริงๆ และพอมันเห็นสัตว์ประหลาดอีกตัวโผล่มามันก็ตกใจในรูปลักษณ์จนได้ใช้กรรไกรทำร้าย สัตว์ประหลาดตัวแรกที่เห็นแบบนั้นเลยโกรธจนฆ่าจัสตินคนใหม่ตายในที่สุด สัตว์ประหลาดโกรธมากเพราะคิดว่าวิกเตอร์คิดจะกำจัดมัน มันเลยมุ่งหน้าไปที่สวิส เพื่อพรากสิ่งสำคัญของวิกเตอร์วิกเตอร์ที่อยากตามไปแต่บาดเจ็บอยู่เฮนรี่เลยบอกให้รอเขาจะจัดการกับมันเอง แต่พอมาถึงตอนเช้าในขณะที่วิกเตอร์ตามรอยรถม้ามาเรื่อยๆเขาก็พบว่า เฮนรี่นั้นได้ตายไปแล้ว ในตอนนั้นเขาไม่มีเวลาที่จะเสียใจไปกับการตายของเพื่อนตัวเองเลย เขาต้องรีบกลับไปที่บ้านเพื่อหยุดสัตว์ประหลาด พอเล่ามาถึงตรงนี้โรเบิร์ตถามว่าทั้งพ่อและอลิซาเบธปลอดภัยดีไหม วิกเตอร์ก็เล่าต่อว่า พวกเขาถูกฆ่าตายทั้งหมดเขามาช้าไป พ่อของเขาตายในห้องสมุดส่วนอลิซาเบธนั้นนอนอยู่บนเตียงพร้อมชุดวิวาห์ วิกเตอร์ที่เห็นสภาพของอลิซาเบธแบบนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองถูกย่ำยีความรู้สึก โดยสัตว์ประหลาดที่เขาสร้างขึ้นมาจากนั้น วิกเตอร์ก็ไล่ตามสัตว์ประหลาดมาตลอด โดยไล่ตามจากซากศพที่มันได้ทิ้งไว้ราวกับว่ามันเยาะเย้ยเขาอยู่วิกเตอร์ฝ่าแดดฝ่าฝนจนมาถึงขั้วโลกอย่างที่โรเบิร์ตเห็น จากนั้นก็มีข่าวร้ายทะเลน้ำแข็งได้ล้อมรอบเรือเอาไว้อีกครั้งลูกเรือตายไปแล้วอีก2 คน จากสภาพอากาศที่โหดร้ายทำให้โรเบิร์ตตัดสินใจที่จะเลี้ยวกลับไปไม่ไปทางเหนือต่อวิกเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็อยากที่จะขอเรือลำเล็กๆเพื่อไล่ตามสัตว์ประหลาดต่อไป แต่โรเบิร์ตก็ขอร้องให้วิกเตอร์ตัดใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมกับเขาในฐานะเพื่อนใหม่แต่วิกเตอร์ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม แม้ในตอนนี้ ร่างกายของเขาจะเพลียเต็มที่แล้ววิกเตอร์ออกมาให้คำตอบกับลูกเรือและกัปตัน ว่าเขาจะเลี้ยวกลับไปทางใต้เพื่อรักษาชีวิตทุกคน นั่นทำให้กัปตันเรือขอบใจโรเบิร์ตที่ตัดสินใจแบบนั้น พร้อมกับถามด้วยว่าตอนนี้วิกเตอร์อาการเป็นยังไงบ้าง โรเบิร์ตก็ได้ตอบเพียงอย่างใจเย็นว่า ตอนนี้วิกเตอร์ได้ตายไปแล้ว จากนั้น ทุกคนก็ได้ยินเสียงมาจากที่ไกลๆเป็นเสียงเหมือนคนร้องไห้ และคนที่ร้องไห้ก็คือสัตว์ประหลาด ที่พวกเขาเจอในตอนแรกนั่นเอง เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมันร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดยิ่ง มันรู้ว่าวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ ผู้ที่สร้างมันนั้นได้ตายไปแล้ว แม้จะไม่ได้เห็นกับตา แต่ใจนั้นรู้สึกได้ มันกล่าวคร่ำครวญว่าต่อจากนี้ มันเหลือเพียงตัวคนเดียวในโลกใบนี้แล้ว คร่ำครวญอยู่อย่างนั้น จนพายุหิมะโหมกระหน่ำเข้ามา แทบมองไม่เห็นแล้วว่าตอนนี้เจ้าสัตว์ประหลาดมันจะเป็นยังไงต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Frankenstein ของอาจารย์อิโต้จุนจิ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ